สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นไกด์ตบบอส Divine Alexander นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับบอสอเล็กซานเดอร์เนี่ยจะมีออร่า buff เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมี3แบบ แล้วก็จะมี mechanic ที่ถ้าเกิดเราเนี่ย ได้ turn ติดต่อกันเกิน8 turn เนี่ย จะทำให้ตัวบอสเนี่ย บังคับมีออร่าเพิ่มพลังป้องกันนะครับทำให้เราตีเข้าแค่1แล้วก็ตีเลือดเนี่ย เข้า0นะครับ วิธีแก้เวลาบอส buff ออร่าสีเหลืองที่เพิ่มพลังป้องกันเนี่ยก็คือต้องปล่อยให้บอสได้ turn นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงทีมนะครับสำหรับทีมเนี่ย keyword ที่จะทำให้เรา ไม่ตายเนี่ยจะอยู่ที่แอริสนะครับ เพราะว่าตัวบอสเนี่ยจะมี mechanic ที่ เวลาตีออธรรมดาเนี่ย แล้วถ้าเกิดฝั่งเราเลือดไม่เต็มจะทำให้ตัวบอสเนี่ยได้ turn ติดต่อกัน3 turn นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่บอสกำลังจะตีออแบบธรรมดา เราจะต้องมีเลือดเต็มทุกตัวนะครับ สำหรับทีมทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆก็จะใช้ Golbez Aerith แล้วก็กาแลนนะครับ แต่ว่าผมลองเอาคลาวมาใช้ดูแล้วเนี่ยมันกลับ ง่ายกว่ากาแลนนิดนึงตรงที่ว่า skill ชาของคลาวเนี่ยสามารถชาตัวบอสได้นะครับเมื่อบอสปล่อย ulti ไปแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวบอสเนี่ยจะมี mechanic ที่เป็นออร่าสีฟ้านะครับ อันนั้นคือจะทำให้เวลาเข้า turn ของฝั่งเราเนี่ยบอสจะดูด Brave เราไป 49,999 นะครับต่อการออก action 1 turn เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มั่นใจว่าเราจะตัด Brave ตรงนั้นได้เนี่ย พยายามเลี้ยงเลือดให้ไปถึงตัวกาแลนนะครับ ขออภัยฮะ เลี้ยงเลือดไปถึงตัวโกเบสนะฮะแต่อย่างผมเนี่ยผมเอาตัว Core Ability เป็น แม่นางอาร์ทิมิเซียไปนะครับตรงนี้นะฮะเพื่อที่ว่าจะ ดูด Brave เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ให้คลาวเนี่ยสามารถเบรกได้ สำหรับ summon อสูรเนี่ยผมแนะนำเป็น2ตัวนะครับถ้าไม่โอดินก็เป็น เดโบลอสนะฮะสำหรับเดโบลอสเนี่ย เราสามารถเรียกได้ตอนที่ บอสเป็นออร่าสีฟ้านะครับทำให้บอสโดนเบรกได้เช่นกันนะครับ สำหรับเพื่อนเนี่ยผมแนะนำเพื่อนเป็น โกเบสที่มีอาวุธ burst นะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้ damage ที่ดีกว่ากาแลนนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้ามาดู mechanic กันในเกมเลยนะครับ สำหรับโกเบสเนี่ยเราสามารถใส่ skill ได้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงตัวโกเบสเนี่ยก็ skill เหลือๆอยู่แล้วนะฮะจากที่ผมเล่นมานะฮะ สำหรับแอริสเนี่ย ก็กด skill LD ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีแอริสเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่แล้วถ้าเกิดมีตัวพ่อครัวเนี่ยสามารถเอาตัวพ่อครัวมาใช้แทนแอริสได้นะครับแต่ว่าจะต้องเล่นให้รัดกุม มากกว่าแอริสนะครับเพราะว่าแอริสเนี่ย อาวุธ LD สามารถทำให้ตัวฝั่งเราเนี่ยมี Brave ได้แทบจะทุก turn นะครับเมื่อถึง turn แอริสนะครับทำให้เราไม่ต้องกลัวโดนเบรก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพ่อครัวเนี่ย จังหวะไหนที่จะต้องกัก Brave เราก็ต้องกัก Brave นะครับแต่ว่าอย่าให้ ฝั่งเราเนี่ย Brave เต็ม max ทุกตัวนะครับถ้าเกิด Brave ฝั่งเราเต็ม max ทุกตัวเนี่ย เราจะโดนบอสบังคับ ล้าง Brave เราให้เหลือศูนย์นะครับ มาฮะเราก็มาต่อกันในแมตช์นะครับ เดี๋ยว skill คลาวเนี่ยผมจะใช้ตอนที่บอสเกตเต็มนะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดบอสเกตเต็มเนี่ยตัวบอสจะล้าง debuff อัตโนมัตินะครับ แล้วช่วงที่มีออร่าสีเหลืองแบบนี้เนี่ย เราไม่สามารถแปะ debuff ให้กับ monster ได้นะฮะ หลังจากที่เราเบรกได้แล้วเนี่ยบอสจะดัน turn ตัวเองไปข้างหลังนะครับแล้วก็เด้ง Brave เป็น 99,999 นะฮะเราก็ต้องตัด Brave ต่อไป สำหรับ skill EX ของแอริสเนี่ยผมแนะนำว่าเก็บเอาไว้ใช้ตอนที่แอริสเนี่ย ผ่าน turn หลังจากบอสใช้ ulti นะครับเพราะว่าเวลาบอสใช้ ulti เนี่ยบอส จะตีเลือดหมู่นะครับ แบบนี้นะแบบนี้ผมจะกัก skill EX เอาไว้นะฮะเอาไว้เติมเลือดนะครับ โดยปกติเวลาผมเล่นเนี่ย turn ของแอริสจะอยู่เป็นตัวลังท้ายนะครับทำให้ผมเนี่ยไม่ต้องกลัวโดนเบรก แต่ว่าถ้าเกิด turn สุดท้ายเนี่ยไม่ใช่แอริสนะครับเป็นคลาว แล้วตรงนี้เนี่ย turn สุดท้ายก็เป็นคลาวเนี่ยจะต้องให้คลาวกัก Brave อย่าให้โดนเบรกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดโดนเบรกแล้วเนี่ย มันจะถอยหลังไป ด้านหลังบอส1 turn นะครับ แล้วบอสอเล็กซานเดอร์เนี่ยเราไม่สามารถดัน turn ได้แล้วก็ไม่สามารถบังคับลอยได้นะฮะ หลังจากที่บอสปล่อย ulti ไปแล้วเนี่ยเราสามารถแปะ debuff ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นแบบที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่า พอ turn คาวเป็น turn สุดท้ายเนี่ยแล้ว turn ถัดไปตรงนี้เนี่ย คาวก็เป็น turn สุดท้าย เราต้องให้คาวกัก Brave นะอย่าให้โดนเบรกนะฮะ ถ้าเกิด turn นี้เนี่ยให้คาวโจมตีเลือดไปเนี่ย จะทำให้ตัว บอสเนี่ยมีออร่าสีฟ้านะครับถ้าเกิดเราไม่ชัวร์เรื่อง turn ตรงนี้เนี่ย เราก็กัก Brave ไปแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวให้โกเบสเนี่ยเป็นตัวตัด Brave ของออร่าสีฟ้าได้นะฮะ เราไม่ต้องรีบโจมตีนะครับ อันนี้นี่เมื่อกี้ผมคำนวณผิดพลาดนะครับ ก็เลยต้องเอาตัวแจ็คเนี่ยมาทำให้เลือดเป็น 79% แล้วเดี๋ยวจะให้โกเบสเนี่ยแก้ mechanic ตรงสีฟ้าตรงนี้นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเกิด บอสมีออร่าสีฟ้าแบบนี้แล้วเราให้บอสได้ turn ไปอีก turn หนึ่งเนี่ยบอสจะทำการดูด Brave ครั้งละ 49,999 นะครับ แต่ว่าผมใช้เพื่อนเบรกนะฮะใช้ Call Ability มาเบรก เลยทำให้ Brave บอสเนี่ยมันไม่เด้งนะครับ หลังจากที่โดนเบรกแล้วเนี่ยตัวบอสก็จะออร่าสีฟ้าก็จะหายไปนะ ตอนนี้เราก็สามารถใช้ skill ชากับมันได้นะ ตอนนี้ก็เบรกมอนไปก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนเนี่ยผมคิดว่าเรียกมาตอนที่เลือดบอสเหลือประมาณเกือบๆ 50% เนี่ยกำลังดีนะครับ จากที่ผมลองเล่นแล้วเนี่ย จังหวะที่ บอสเลือดเหลือสัก 49% เนี่ยเราให้เพื่อนมาตัด Brave กำลังโอเคเลยนะฮะ ถ้าเกิดแอริสเนี่ยอยู่เป็น turn สุดท้ายเนี่ย เราสามารถให้คราวเนี่ยปล่อย Brave ไปได้เลยนะเพราะว่าไงเดี๋ยวก็เด้ง Brave จากแอริสอยู่แล้วนะฮะ หลังจากที่บอสปล่อยเกต ulti ครั้งที่2ไปแล้วเนี่ย ตัวบอสเนี่ยจะโจมตีเป็นออแบบนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยจะต้องให้ทีมเราเนี่ยมีเลือดเต็มนะครับ ถ้าเกิดเลือดเราไม่เต็มเนี่ยคืองามไส้แน่นอนนะฮะ สำหรับคราวก็ต้องกักเบฟไว้นะครับระวังโดนเบรก ถ้าเกิดเราเลือดไม่เต็มเนี่ย การใช้ skill ออันนี้ของบอสเนี่ยจะทำให้ตัวบอสเนี่ย ตีเลือดเราด้วยนะครับแล้วก็ ดัน turn ฝั่งเราเนี่ยไปทั้งหมด3 turn นะครับทำให้บอสได้ turn ติดต่อกัน3 turn ซึ่งบอกเลยว่าตายแน่นอนฮะ เพราะฉะนั้นจังหวะไหนที่เราต้องกัก Brave เราก็ต้องกักนะครับอย่าไปปล่อย Brave ตลอดอย่างเดียวไม่ได้นะฮะเราต้องใจเย็นๆ สำหรับ Go Base เนี่ยถ้าเกิดเรามี buff ของ skill LD อยู่แล้วเนี่ยเราสามารถกด skill 1 skill 2 skill EX ได้เลยนะครับเพราะยังไงก็ จะได้ Brave คืนจากการมี buff ของ LD อยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวเลย สาเหตุที่ผมไม่รีบเบรกเนี่ยเป็นเพราะว่าเดี๋ยวฝั่งเราได้ turn ติดต่อกัน8 turn เนี่ย ตัวบอสจะมีออร่าที่ ทำให้ฝั่งเราตีไม่เข้านะครับผมก็เลย ต้องดึงเชงนิดนึงนะฮะ จังหวะนี้เนี่ยผมก็ต้อง จำใจกด LD นะครับ เพราะว่าจะต้องเบรก mechanic สีฟ้านะครับ ไม่งั้น บรรลัยไส้แน่นอนนะฮะ ตอนนี้เลือดบอสลดต่ำกว่า 50% แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นผลดีตรงที่ว่า จังหวะเมื่อกี้เนี่ย ผม ดันทำเลือดบอสต่ำกว่า 49% ก่อนนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยสาเหตุที่ผมให้เรียกเพื่อนมาเลยเนี่ยเป็นเพราะว่า เดี๋ยวพอมี buff burst ของตัวโกเบสเนี่ย จะทำให้ mechanic ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีผลกับเรานะครับ มาถึงก็ให้โกเบสกด burst เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะให้โกเบสเนี่ย เปิด summon นะครับ แล้วก็ ใส่ skill ให้สุดเลยนะครับสำหรับใน summon ตอนนี้ก็เปิด summon ได้เลยนะครับ แล้วก็ ให้ตัวโกเบสที่เป็นตัวยืมเพื่อนเนี่ยกด skill LD ไปเลยทั้ง 4 ทีนะครับ ไม่ต้องกด skill EX ก็ได้นะครับ สำหรับแอริสถ้าเกิด buff ของ skill LD ยังไม่หมดเนี่ย ก็ ใช้ตีธรรมดาปกติไปก่อนก็ได้นะฮะ เพราะยังไงตอนนี้เนี่ยบอสยังไม่มี mechanic ที่เป็นตีออนะครับทำให้เรายังไม่จำเป็นต้องเติมเลือดก็ได้ จังหวะนี้ก็โกเบสของเราเนี่ยก็ทำ damage ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะที่เลือดบอสลงมา 29% เนี่ย ตัวเพื่อนเนี่ยยังมี buff burst อยู่ก็เลยทำให้ Brave ของบอสเนี่ยเป็นศูนย์นะครับทำให้เราเบรกได้ง่าย ถ้าเกิดเราใช้ในตอนที่เลือดต่ำกว่า 49% พอดีนะครับ เราจะได้ตรงจุดนี้2รอบนะฮะ นี่นะครับที่ผมบอกเป็นฝั่งเราได้ turn 8 turn นะครับก็จะทำให้บอสมี mechanic นั้นนะฮะ เดี๋ยวพอคาวมาแล้วเนี่ยก็ให้คาวเปิด burst ได้เลยนะครับ บอสก็จะใกล้ตายพอดี แต่ว่าถ้าเกิด ตัวโกเบสเนี่ย turn หมดพอดีตอนที่บอสมี ulti แบบนี้นะครับ เราต้องปล่อยให้บอสเนี่ยได้ ulti ไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดโหมด burst เลยเนี่ย มันจะเข้าเงื่อนไขฝั่งเราได้ turn เกิน8 turn นะครับจะทำให้บอสเนี่ยมีออร่า buff เหลือง จะทำให้ตอนที่คาเปิด burst เนี่ยจะตีมอนไม่เข้าจะเป็นการเปิด burst ที่เสียเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยจะต้อง ผ่าน mechanic ulti ตรงนี้ของบอสไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบผ่าน mechanic ตรงจุดนี้ไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเปิด burst หลังที่บอสปล่อย ulti ไป สำหรับคาวนะครับ จุดนี้เราต้องกักเบฟนะฮะอย่าปล่อยเบฟ ไม่อย่างนั้นบรรลัยไส้แน่นอนนะครับ ก่อนให้คาวเปิด burst เนี่ย เราก็ให้แอริสเนี่ยแปะ debuff นะครับ แล้วก็ใช้ skill 1เพื่อ heal ทีมนะครับ ให้เลือดเต็มนะครับ จะได้ผ่านเงื่อนไขเลือดด้วยนะฮะ จังหวะนี้ผมบอกได้เลยว่าคาวเปิด burst เนี่ยบอสก็ตายพอดีนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเรารู้ mechanic ของบอสแล้วเนี่ย การที่เราจะสู้กับบอสเนี่ยก็ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ ขอแค่ว่าเราต้องจำ mechanic บอสให้ได้นะครับว่า ออร่าสีไหนเนี่ยบอสป้องกันอะไรแล้วเราจะต้องแก้ทางด้วยอะไรนะครับ บอสเกือบตายพอดีฮะ3 turn ข้างหน้าเนี่ยบอสก็ตายแล้วนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงจุดไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ย ก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้นะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเราโดนเบรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้บอสก็ตายแน่นอนแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีแอริสเนี่ย ก็ตัวที่ผมคิดว่าช่วยได้ก็จะเป็นพ่อครัวนะครับ แต่ว่าตัวพ่อครัวเนี่ย ก็จะต้อง save skill เติมเลือด ให้ดีๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่มี skill เติมเลือดเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ จากรอบแรกที่ผมเล่นแล้วเนี่ย แล้วผมเอาตัวพ่อครัวเนี่ยมาเล่นนะครับ ถ้าเรากด skill เติมเลือด skill 1บ่อย โดยที่ไม่ใช้ผลของ โหมด หลบ debuff คือโหมด1นะครับ จะทำให้ ฝั่งเราเนี่ย ไม่มีการ regen เลือดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้โหมด1ของพ่อครัวเนี่ย จะช่วยได้เรื่องการ regen เลือดหลังจากที่บอสปล่อย ulti นะครับ แล้วก็เราค่อยไปกดเติมเลือดจริงๆ ก็ตอนที่ บอส ตีออธรรมดาหลังจากที่ใช้ ulti ไป2ครั้งนะฮะ สำหรับพ่อครัวเนี่ยถ้าใครจะเอามาเล่นเนี่ยจะต้องคำนวณ turn ค่อนข้างเป๊ะนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตัวพ่อครัวเนี่ยทุกๆการออก action เนี่ยจะเป็นการเติม Brave ที่ค่อนข้างเยอะมากกว่าแอริสนะครับ ทำให้เราจะต้องเป็นห่วงเรื่องเวลา max Brave ฝั่งเราเต็มทั้ง3ตัว เราก็จะโดน บอสเนี่ย ดูด Brave ไปเหลือ0นะครับ ก็ต้องระวังจุดนั้นด้วยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่สงสัยเรื่อง mechanic บอสอยู่เนี่ย ก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ กดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปไกด์ตบบอสอเล็กซานเดอร์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ